เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับวันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับสาเหตุที่ทำให้รถเรามีกลิ่นเหม็นอับในรถนะครับหลายๆคนเข้ามาในรถเนี่ยโอ้โหเปิดแอร์เนี่ยกลิ่นเหม็นอับมากนะครับมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้รถมีกลิ่นเหม็นอับนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ในคลิปครับทุกคนผมเอ็ม
สวัสดีครับ
Honda นะครับกับช่อง M Honda และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีแก้กลิ่นเหม็นอับในรถไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเลยมาแนะนำนะครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้รถเรามีกลิ่นเหม็นอับนะครับเพื่อหลายๆท่านนะครับทำอยู่นะครับจะได้กลับไปนะครับหาวิธีแก้ไขหรือไม่ทำ <laughs> ง่ายสุดเลยหากเราไม่ทำนะครับหากเราไม่แก้ไขรถเราก็จะมีกลิ่นเหม็นอับต่อไปนะครับเอาเรามาดูบ้างว่ารถกลิ่นเหม็นอับนะครับเกิดจากสาเหตุแรกนะครับเกิดจากน้ำเข้ารถครับหลายๆคนบอกเอ็มมั่วหรือเปล่าว่าน้ำเข้ารถนะครับสำหรับรถที่ใช้งานมาแล้วหลายปีนะครับหรือรถเกิดอุบัติเหตุซ่อมสีตัวถังก็แล้วแต่นะครับเวลาเราล้างรถนะครับหรือใช้รถช่วงหน้าฝนแล้วเราเข้ามาใช้รถนะครับพบว่ากลิ่นมันเหม็นอับชื้นครับหมายความว่ารถเพื่อนๆอาจจะมีน้ำรั่วเข้ามาในตัวรถได้นะครับวิธีสังเกตเพื่อนๆก็ลองเอาพรมผ้ายางออกนะครับแล้วลองเอามือไปจับพรมนะครับหน้าขวาหน้าซ้ายนะครับหลังซ้ายหลังขวาหรือลองไปตรวจเช็คในหลุมยางอะไหล่ฝาท้ายก็ได้นะครับหากมันเปียกๆชื้นๆหรือมีน้ำอยู่ในรถนะครับยังไงก็มีกลิ่นอับแน่นอนครับงั้นสังเกตได้เลยนะครับหากรถมีน้ำเข้ารถนะครับมีน้ำรั่วเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นเหม็นอับแน่นอนครับฉะนั้นตรวจเช็คนะครับหากฝนตกหรือล้างรถและมีกลิ่นเหม็นอับเช็ครอยรั่วได้เลยครับแล้วทำการหาสาเหตุจุดรั่วและแก้ไขนั่นเองครับสาเหตุที่ 2นะครับที่เจอกันได้บ่อยก็คือเพื่อนๆใช้น้ำหอมหรือสารระเหยในรถครับ
อันดับแรกอะไรได้บ้าง ไปเราไปดู อันนี้คือ
ผมแจ้งไปในหลายคลิปแล้วนะครับว่าน้ำหอมหรือสารระเหยต่างๆไม่ควรใช้ในรถนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ระเหยเป็นไอนะครับแล้วไปหมุนวนอยู่ในตู้แอร์นะครับตู้แอร์ก็ไปดักจับอยู่กับฝุ่นต่างๆในรถนะครับทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียและมีกลิ่นเหม็นอับได้นะครับฉะนั้นถ้าอยากจะใช้แนะนำว่าใช้ที่เป็นสิ่งของธรรมชาตินะครับพวกใบเตยนะครับดอกมะลินะครับหรือถ่านก็ได้พวกนี้จะไม่มีผลกระทบและจะไม่มีกลิ่นช่วยดับกลิ่นด้วยอีกต่างหากนะครับฉะนั้นเป็นไปได้หลีกเลี่ยงน้ำหอมนั่นเองนะครับจะทำให้รถกลิ่นเหม็นอับในรถนั่น
สาเหตุที่
3นะครับก็คือเพื่อนๆไม่เคยระบายกลิ่นอับในรถเลยก่อนใช้งานนะครับอันนี้ผมแนะนำเป็น สองกรณีกรณีที่ก่อนใช้รถและกรณีที่เราใช้รถแล้วก่อนถึงบ้านเรานะครับเรามาดูกรณีแรกก่อนที่เราจะใช้รถทุกครั้งนะครับแนะนำว่านะครับให้ทำการนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วอย่าเพิ่งเปิดแอร์อย่าเพิ่งเปิด AC ก่อนนะครับให้ลดกระจกลงนะครับทั้ง4บานก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับปรับพัดลมเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ได้นะครับให้นะครับพัดลมในรถนะครับมันช่วยระบายกลิ่นอับออกไปนะครับสัก 1-2 นาทีแล้วเราค่อยกดปุ่ม AC ทำความเย็นครับเพื่อไล่กลิ่นอับออกจากรถนั่นเองนะครับอันนี้คือกรณีแรกกรณีที่2ก็คือหลังจากเราใช้รถนะครับ เช่นเรารู้ว่าใกล้จะถึงบ้านหรือที่ทำงานเราแล้วสัก5หรือ10นาทีนะครับมันยังมีความเย็นอยู่ในรถนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดปุ่ม AC ยกเลิกการทำความเย็นนะครับไม่ต้องกดให้มันเย็นนะครับแล้วก็ปรับปุ่มเบอร์1เบอร์2เบอร์3พัดลมนะครับเพื่อไล่กลิ่นอับชื้นของตู้แอร์นะครับเพราะเราตู้แอร์มันทำงานเนี่ยมันจะมีความชื้นมีน้ำมีความเย็นเป็นน้ำแข็งนะครับ ฉะนั้นเราระบายสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในตู้แอร์เนี่ยทิ้งลงไปนะครับโดยการเนี่ยก่อนถึงบ้านเราสัก 5-10 นาทีนะครับกดปุ่ม AC ยกเลิกทำความเย็นนะครับและปรับปุ่มพัดลมเบอร์1 2 3เพื่อไล่ความชื้นออกจากตู้แอร์ทำบ่อยๆนะครับแบบนี้ตู้แอร์เราจะสะอาดและไม่มีกลิ่นอับเวลาเราเข้ามาใช้รถครั้งแรกครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ
ต่อไปเราไปดูวิธีที่
นี่คือ4นะครับก็คือเพื่อนๆไม่เปลี่ยนกรองแอร์เลยหลายคนใช้รถอย่างเดียวครับไม่เคยสนใจกรองแอร์เลย <laughs> ตามมาตรฐานนะครับกรองแอร์จะเปลี่ยนทุก1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับหลายๆคนงงกรองแอร์คืออะไรวะกรองแอร์นะครับคือนะครับตัวกรองฝุ่นนะครับรวมถึงดับกลิ่นได้ด้วยนะครับของระบบแอร์นั่นเองอยู่หลังเก๊ะหน้าซ้ายเก๊ะเก็บของนะครับหากเพื่อนๆเปิดเก๊ะออกมาดูนะครับผมก็จะเจอกรองแอร์สีขาวๆแบบนี้นะครับลองเปิดมาดูนะครับว่าเราได้เปลี่ยนบ้างหรือไม่นะครับกรองแอร์มันสีขาวถ้ามันดำนะครับหรือมันออกสีน้ำตาลหรือมีเศษขยะก็แนะนำให้เปลี่ยนหรือเปลี่ยนทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรก็ได้ตามมาตรฐานนะครับมันจะช่วยลดเรื่องกลิ่นเหม็นอับนะครับได้ด้วยนะครับกรอง PM 2.5 ได้ด้วยนะครับผมกรองฝุ่นต่างๆได้ด้วยนะครับฉะนั้นเปลี่ยนกรองแอร์ตามระยะนะครับตรวจสอบเป็นประจำก็จะช่วยลดกลิ่นอับได้นั่นเอง5นะครับก็คือนะครับเพื่อนๆไม่เคยล้างแอร์เลยนะครับหลายๆคนออกรถมาล้างทำไมเอ็มนะครับโอ้โหแอร์ที่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับผม
วิธีที่
ใช่ครับหากเพื่อนๆเอาอาหารมากินในรถด้วยนะครับใช้น้ำหอมด้วยนะครับออกกำลังกายเหงื่อก็เยอะเข้ามาในรถด้วยทุกอย่างมันสะสมหมุนวนอยู่ในตู้แอร์นะครับหากใช้อย่างเดียวไม่เคยล้างแอร์เลยนะครับรับรองว่ามีกลิ่นเหม็นอับแน่นอนนะครับตามมาตรฐานนะครับทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับควรล้างระบบแอร์1ครั้งนั่นเองนะครับรถใหม่ไม่ต้องครับสัก 3-4 ปีขึ้นไปนะครับก็แนะนำให้ล้างทุก1ปีแล้วกันหรือเมื่อมีกลิ่นเหม็นอับก็แล้วกันนะครับล้างบ่อยๆมันทำให้ตู้แอร์เราสะอาดนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวนั่นเองนะครับผมฉะนั้นล้างแอร์ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับหากเราไม่ล้างเลยนะครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับแน่นอนนะท้ายนะครับเพื่อนๆไม่เคยจอดรถตากแดดเพื่อระบายกลิ่นอับเลยหลายๆคนบอกโอ้ยเอ็มพี่ก็จอดทุกวันแหละนะครับจอดที่ทำงานเนี่ยตากแดดทุกวันเลย
วิธีสุดครับ
<laughs> ไม่ได้นะจอดตากแดดที่ผมว่านะครับต้องเปิดประตูเปิดกระจกนะครับแล้วก็พรมผ้ายางออกนะครับเพื่อให้แดดมันส่องเข้าไปในรถนะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นเหม็นอับนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆนะครับจอดตากแดดแต่ปิดประตูปิดกระจกนะครับแดดมันส่งไม่ถึงข้างในครับมันติดฟิล์มนะครับผม ฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะครับแต่ไม่ต้องจอดบ่อยนะอาจจะเดือนหนึ่งสักครั้ง2ครั้งก็พอนะครับครั้งละ 2-3 ชั่วโมงก็พอครับถ้าเราจอดบ่อยนะครับจอดไว้นานทำให้สีรถเราซีดจางหมองได้นั่นเองรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้รถมีกลิ่นเหม็นอับนั่นเองเพื่อนๆนะครับทำอยู่หรือเปล่าทำบ้างนะครับ
อันนี้คือเป็นรายละเอียด
หรือไม่ได้ทำเลยก็ว่ากันไปนะครับหากอยากจะลดกลิ่นเหม็นอับในรถก็ลองไปดูครับผมนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนกับสาระในรถยนต์ที่นำฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ